รอให้มัน perfect ไม่ได้ เพราะคู่แข่งของเราเขาก็ไม่รอนะผมเล่าให้ฟังแล้วกันไอ้เจ้าวิดีโอสั้นๆเนี่ยนะถ้าเกิดใน industry ของคนทำโฆษณาจะเป็นยังไงบ้างนี่ผมก็จะบอกว่ามันก็จะมีลูกค้าบางคนที่เขายอมรับความไม่ perfect แหละทุกท่านนะฮะแล้วถ้าเกิดลูกค้ายอมรับโฆษณาที่ เอ ไอ ทำได้จะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งครับได้งานเร็วฮะสองครับได้งานถูกครับ และเอาไปใช้ได้ก่อนคู่แข่งเราเห็นภาพไหมฮะนี่คือในมุมของลูกค้านะเนี่ยมาดูในมุมของคนทำงานมืออาชีพบ้าง คนทำงานมืออาชีพเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้ไอ้เจ้า เอ ไอ ที่มันไม่ perfect เป็นเนี่ยเขาอาจจะขึ้นงานแบบเป็น draft คร่าวๆให้ลูกค้าได้ดูเร็วขึ้นเยอะเลย แล้วเดี๋ยวไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือมืออาชีพเขาทำก็ได้นะเออมันทำให้เขาเนี่ยลดเวลาอย่างมหาศาล เพราะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้โปรแกรมมืออาชีพในการขึ้นงานที่มันเป็นตัวอ่าเขาเรียกตัวอะไรตัว draft ใช่ไหมแต่หนนี้การขึ้นงานเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาสัก สามสิบ นาทีก็ขึ้นงานเรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนใช้เวลาขึ้นงาน สาม วัน เราเห็นภาพไหมครับ ถ้าคนของเราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นสักร้อยเท่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือคำถามที่ผมอยากให้พวกเราคิดนะ ต่อมามีอะไรบ้าง ผมอยากให้ดูเมื่อกี้มืออาชีพทำงานแล้วเป็นยังไงไหมมาดูมือใหม่บ้างมือใหม่ ถ้าเกิดมือใหม่ใช้ เอ ไอ เป็นเป็นยังไงครับ สนุกเลยครับ เพราะงานหลาย ๆ อย่างเนี่ยมือใหม่ในระดับ professional นี่ทำไม่ได้อยู่ละ แต่พอใช้ เอ ไอ เนี่ยเขาทำบางสิ่งบางอย่างได้ และสามารถ generate เงินทองได้ทันทีพวกเราเห็นไหมอะดังนั้นในตัวอย่างเนี่ยผมพยายามจะให้เห็นภาพเนาะว่าแต่ละคนที่อยู่ในแต่ละสถานะเนี่ยเขาได้ประโยชน์จาก เอ ไอ อย่างไรทั้งๆที่มันยังไม่ perfect ตอนนี้มันอาจจะถึงคิวของเราที่อาจจะต้องถามตัวเอง ว่าเอ๊ะแล้วเราจะใช้ เอ ไอ อย่างไรที่มันไม่ perfect ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรของเราเนี่ยอย่าลืมนะหัวข้อในวันนี้เนี่ยยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงองค์กรด้วย เอ ไอ อยู่นะครับทุกท่านครับนะฮะอ่ะมาเราไปดูกันต่อ ถามพวกเราก่อนเอาใครชอบบ้างวิดีโอเมื่อสักครู่ใครชอบพิมพ์หนึ่งหน่อยสิฮะ ใครที่รู้สึกว่าเออมันไม่ perfect แล้วมันก็คงไม่ไหวจริงๆละพิมพ์ศูนย์สิฮะอ่ะมาเราอยู่ด้วยกันเราก็พิมพ์พิมพ์โต้ตอบกันหน่อยนะ <laughs> จะได้ไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะฮะเนี่ยใครชอบพิมพ์หนึ่งใครรู้สึกว่าอ๋อไม่ไหวไม่ไหว พิมพ์ศูนย์นะคุณมนทรัตน์บอกว่าทาสแมว ผมก็เป็นทาสแมวนะแต่ทาสแมวชาวบ้านนะคือเลี้ยงหนึ่งตัวแล้วมันตายไปแล้วเลยไม่อยากเลี้ยงแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ดูแมวชาวบ้านไปนะครับเอาละครับ ภาพที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรแล้วก็ทุกคนต้องการนั่นคืออะไรครับคุณพันทิพย์ก็บอกว่าเป็นทาสแมวเหมือนกันนะ คือเราทุกคนเนี่ยต้องการเครื่องทุ่นแรงฮะเราต้องการเครื่องทุ่นแรงครับนะครับ ไปดูกันต่อนะผมเองเหมือนกันผมก็ต้องการเครื่องทุ่นแรงเหมือนกัน <laughs> ผมเล่าให้ฟังนิดนึงถ้าเกิดใครไม่รู้จักผมนะ ผมเป็นวิทยากรที่สอนองค์กรมาก็ประมาณ สิบ กว่าปีนะครับประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสองนะหลังจาก เอ ไอ เข้ามาประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยผมมาเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งชื่อ ChatGPT หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากเล่มนั้นเนี่ยทำให้ผมมีงานบรรยายมาจนปัจจุบันนี้เนี่ยนะปัจจุบันผมก็เป็นวิทยากรที่บรรยายเรื่อง เอ ไอ เนี่ยซึ่งก็บรรยายมาก็คงไม่ได้นับแหละว่ากี่องค์กรแล้วแต่ก็นะบรรยายทุกอาทิตย์นะครับ ผมชื่ออาจารย์บอยนะครับวรธนัทนะฮะนะอ่ะเราไปกันต่อเราไปกันต่อด้วยเวลาที่เหลืออันน้อยนิดนะฮะ นะครับ อ่ะให้ดู สถิติที่น่าสนใจในระดับโลกนิดหนึ่งเออตอนนี้อย่าเพิ่งเขียนจอผมนะผมลืมห้ามไม่ให้พวกเราเขียนจอ <laughs> บางท่านก็เขียนลองเขียนเขียนดูก็เขียนจอผมมาเรียบร้อย <laughs> ยังไงเดี๋ยวช่วยลบหน่อยกันแล้วกันตอนนี้ผมยังไม่ว่างไปลบเนาะ <laughs> อ่ะมาดู ตัวสถิติที่น่าสนใจซึ่งเป็นสถิติประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ นะสิ่งที่ผมอยากให้ดูคืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยในตลาดในตลาดการทำงานนะนะคนประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกมาเรียบร้อยว่า เอ ไอ มานะแต่เขาคิดว่ามันเป็นผลในทางดี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างจะ positive คิดผลในทางดี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สีฟ้าๆก็ยังไม่ได้ตัดสินใจไม่รู้ว่ามันจะดีหรือมันไม่ดีส่วนอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้บอกเลยว่าฉันแย่แน่ๆเพราะว่ามันต้องมาทำลายมันต้องมาแย่งงานแน่ๆอันนี้ผมไม่เห็นภาพก่อนเนาะว่าในตลาดเนี่ยตอนนี้เขาคิดกันอย่างนี้ ผมไม่ดูภาพต่อมาสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือประเทศอะไรครับที่มีการ adopt ใช้ เอ ไอ กันเร็วมากเออนี่ผมขีดเส้นใต้ไว้ให้ละ จีน อินเดีย สิงคโปร์นะฮะน่าสนใจที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยพยายามจะแย่งชิงให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำทางด้าน เอ ไอ นะนะไอคนผลิตอย่างอะไรล่ะอเมริกาก็ยังไม่อยู่หนึ่งในสามอันดับแรกเลยส่วนคนไทยเป็นยังไงครับ ผมว่าต่อไปอีกสิบประเทศก็ยังไม่ถึงนะ เออประเทศเราตามความรู้สึกของผมเนี่ย adopt ใช้ เอ ไอ กันช้ามากเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเปิดให้ดูว่า เอ ไอ ทำอะไรได้เนี่ยพวกเราถ้าเกิดเห็นภาพเดียวกับที่ผมเห็นเนี่ยเราจะตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่รีบใช้มันนะเออนะอะไรอีกครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานนะเชื่อว่าถ้าเกิดเขาใช้ เอ ไอ เนี่ยประสิทธิภาพดีขึ้นแน่ๆในการทำงาน นะครับ แล้วคนอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานก็บอกว่าถ้าเกิดเขาใช้ เอ ไอ เนี่ยเขาจะต้องมี work life balance ที่ดีขึ้นชัวร์ๆนี่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่นะอ่ะสถิติตัวสุดท้ายที่จะให้ดูนี่ครับให้ดูตัว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเลยเลยครับเขาบอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่ามีการพูดถึง เอ ไอ อย่างเพียงพอเลยนะคือไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันนะอันนี้เป็นสถิติระดับโลกไม่ใช่ของประเทศไทยนะครับผมว่าถ้าเป็นของประเทศไทยตัวเลข ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงสูงกว่านี้ขึ้นเยอะฮะคงสูงกว่านี้ขึ้นเยอะนะฮะ เนี่ยนะอ่ะวันนี้สิ่งที่ผมจะเปิดให้ดูเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องของ Chatbot เอ